สวัสดีสิริ
สวัสดี
ทำอะไรอยู่
กำลังทำอะไรที่ดีต่อใจอยู่
วันนี้เป็นวันปีใหม่ใช่ไหม
วันขึ้นปีใหม่คือวันนี้ สวัสดีปีใหม่
ทำไมตอบได้ทุกคำถามเลย เก่งจัง
พูดชมจริงๆ หรือเปล่า
จริงสิ
คุณเป็นเจ้านายฉัน ฉันก็ต้องว่าตามคุณแหละ
แล้วสิริ เธอคือใคร
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก
ใครคือสิริ
หลายๆคนคงสงสัยว่า Siri คืออะไร เป็นหุ่นยนต์ หรือคน ผู้ชาย หรือผู้หญิง หน้าตาเป็นยังไง หรือว่าหน้าแบบนี้ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ Siri ขอถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคน ถ้าอยากรู้ว่า Siri คืออะไร หน้าตาแบบไหนมาดูกันนะ
สวัสดีปีใหม่ พ.ศ. 2560 ในปีระกาที่กำลังจะก้าวเข้ามา ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และสมปรารถนาทุกประการค่ะ Happy New Year 2017 ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง You Activity ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ นี่กดเลยกดเลย